เมื่อวานนี้นะครับไม่มีเรื่องไหนใหญ่เท่ากับเหตุยิงกันในห้างพารากอนแล้วนะครับ
อืมค่ะนะคะเช้าวันนี้ก็ในนามของ
อืม
Eazy ข่าวเช้านี้นะคะ พวกเราทุกคนทีมงานแล้วก็คนจัดรายการนะคะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบเหตุเมื่อวานนี้ทุกคนเลยนะคะ
ครับ
บาดเจ็บห้าใช่ไหมคะสูญเสียสอง
ใช่ฮะ สองคน
นะคะ
นะครับแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยที่เป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นใจกลางห้างแล้วก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยเป็นห้างใหญ่นะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นแล้วก็หลังจากที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงทางตำรวจก็สามารถไปควบคุมตัวเยาวชนอายุสิบสี่ปีที่ก่อเหตุยิงจนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้ก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดเลยนะครับพร้อมกับทางสหวิชาชีพแล้วก็จากการตรวจสอบพบว่ามีประวัติรักษาอาการทางจิตอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีด้วยนะฮะ
อืม อืม